รองต่อเงียบ
อืม ไม่ออกสื่อเลยฮะ
ผมถามว่าผมทำผมตอบผมบอกรองต่อฉลาด
ยังไงฮะ
การเงียบ คดีอาญาเขาถือว่าเป็นการปฏิเสธนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเงียบคือรับสารภาพ
อ่า
ดังนั้นที่เงียบแต่เขาปฏิเสธเขาฉลาดเพราะถ้าเขาพูดข้อมูลมันจะไหลไปฝ่ายตรงข้าม
เดี๋ยวมันอาจจะมีอะไรมามัดตัวได้
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวเกิดสอบสวนไม่ตรงอ่ะเขาก็เสร็จเขาฉลาดกว่าไง
เพราะฉะนั้นเงียบดีกว่า อ๋อแล้วอยู่เงียบๆดีกว่า
อันนี้กว่า
แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยแปลว่าต่างจากกรณีของบิ๊กโจ๊กถูกไหมฮะ
ก็
บิ๊กโจ๊กนี่คือเหมือนแบบเอ้ยสู้ยิบตาแล้ว
ผมอะบอกเตือนคุณไปออกรายการคุณไปดูเทปผม
ผมจำได้
บอกถ้าผมเป็นโจ๊กผมจะไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าคุณแถลงเนี่ย คุณทำอะไรแล้วคุณใช้องคาพยพ เท่าไหร่เขาก็ต้องย้อนกลับคุณมาเท่านั้นเพราะเขาต้องต่อสู้คุณเขาต้องหาหลักฐานมาสู้กับคุณให้มากที่สุด
ครับ อืมอืม อืม
แล้วสิ่งที่คุณพูดทำมันไปขัดแล้วไม่ตรงกับหลักฐานนะ
ครับ
คุณจะเสียหาย